สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ RESET ตั้งต้นใหม่เพื่ออนาคตประเทศไทยค่ะ โดยในวันนี้เป็นตอนที่สองต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของตั้งต้นใหม่ภาคการเกษตรของประเทศไทย เพราะนี่คือทางรอดและทางรุ่งของประเทศไทยของเรา ถ้าหากว่าเราทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงทางด้านการเกษตร และความมั่นคงทางด้านอาหารได้ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็เล่าให้ฟังแล้วว่าประเทศไทยของเราจะเป็นมหาอำนาจทางด้านอาหารที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว เพราะฉะนั้นในวันนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของรายละเอียดในแต่ละนโยบายและยุทธศาสตร์นะคะว่าเราจะสามารถลงลึกกันอย่างไรได้บ้าง สวัสดีค่ะคุณหญิงคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้สัปดาห์ที่แล้วที่มีการนำเสนอไปนะคะหลายคนบอกว่าฟังแล้วน่าสนใจมาก จะเป็นทางรอดจะเป็นทางรุ่งได้จริงๆ หลักๆก็มี ห้า ข้อนะคะเริ่มต้นจากการบริหารจัดการทรัพยากร
ค่ะ
การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
ค่ะ
การสร้างมูลค่าให้กับสินค้า การหาตลาด และการปรับโครงสร้างเกษตร
ค่ะ
ขออนุญาตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำลงกันในรายละเอียดหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ดีค่ะดีค่ะ
เริ่มต้นจากการบริหารจัดการทรัพยากรก่อนแล้วกันค่ะคุณหญิง
ค่ะ เรื่องของ เอ่อ ตรงนี้เราจะใช้เป็นว่ายุทธศาสตร์การ เอ่อ ปรับโครงสร้างการผลิตนะคะเป็นยุทธศาสตร์แรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เมื่อได้ทราบแล้วว่าเราตอน ตอนสมัยที่ ที่ดิฉันทำงานขออนุญาตเสนอแนวคิด แล้วยังคิดว่าเป็นแนวคิดที่จะทำให้ประเทศไทยรอด แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
รุ่งได้นะคะ ในเรื่องเกษตร
ค่ะ
เราแบ่งสินค้าเป็นสามกลุ่มอย่างที่เรียนไว้
ค่ะ
โดยมีห้ายุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์แรกก็คือปรับโครงสร้างการผลิต
ค่ะ
เราจะดูใน part แรกก่อน คืออะไร
ค่ะ
ก็คือทรัพยากร ต้องบริหารทรัพยากร
ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืมค่ะ
นะคะ แล้วเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนให้เกษตรกรได้
ค่ะ
ทรัพยากรที่ว่านี้แน่นอนค่ะ เริ่มต้นจากน้ำจากดินก่อนเลย น้ำวันนี้เนี่ย เอ่อ เรามีพื้นที่ที่อยู่ในเขตชลประทานน้อยกว่า
ค่ะ
พื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานมากมาย
อา
นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญ เราไม่ใช่มีน้ำท่วมอย่างเดียวละ เรามีน้ำแล้งเป็นประจำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นในปีหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นปัญหาซ้ำซากของเกษตรกรก็คือมีน้ำท่วมและน้ำแล้ง
เป็นวงจรเลย
เป็นวงจรน้ำท่วมและน้ำแล้งอยู่แค่เนี้ยท่วมแล้งท่วมแล้ง
ค่ะ
แล้วก็ปลูกพืชไปแล้วก็ไปรอเงินชดเชยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุ้มไหมไม่คุ้มการจัดการนั้นเนี่ยจะต้องควบคู่กับการวางยุทธศาสตร์โซนนิ่งประเทศ
อืม
โซนนิ่งการเพาะปลูกของประเทศ การผลิตของประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องควบคู่กัน มันจะต้องเป็นแผนที่สอดรับกันนะคะ
อา
ว่า อย่างพืชที่ต้องการน้ำมากคือข้าว
ค่ะ
ข้าวเนี่ยควรจะต้องปลูกในพื้นที่ใดน้ำก็ต้องตามไปภาคอีสานมีความจำเป็นโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ผลิตสุดยอดของข้าวโลกก็คือ
ทุ่งกุลา
ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ
ค่ะ
ที่ผลิตข้าวหอมมะลิที่เป็นข้าวที่มีคุณภาพสูงอันดับหนึ่งของโลกได้
ค่ะ
ทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะ บริหารจัดการน้ำไปเพื่อเพิ่มการผลิตนะคะ
ค่ะ
ข้าวที่มีราคาแพงของเราได้นะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือมองมองออกละว่ามันจะต้องแมปปิ้งให้เจอกันถูกไหมคะส่วนที่สองคือการบริหารจัดการดิน
ค่ะ ค่ะ
ดินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในที่ราบลุ่มป่าแม่น้ำนะคะปากทางน้ำซะพื้นที่ซะส่วนใหญ่อย่างโดยเฉพาะภาคกลางนะคะ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าจากการในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลงเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
จนทำให้สภาพดินเราเนี่ยแปรเปลี่ยนแล้วก็เสื่อมคุณภาพไป โดยที่ เราไม่ได้จัดการบริหารจัดการดินที่ดีพอทั้งๆที่เรามีหมอดินอยู่ทั่วประเทศดิฉันคิดว่าหลายหมื่นคน
ค่ะ
เรียกว่าหมอดินเหมือนกับ ทางสาธารณสุขมีอสมนะคะหมอดินอยู่ในทุกหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
หมอดินเหล่านี้เป็นเป็นคนที่ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านด้วย
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าเราใส่วิชาการให้เขาสนับสนุนเขา คือเครื่องมือมีละเพียงแต่
ค่ะ
input วิชาการมากขึ้น input ศักยภาพให้เขามากขึ้นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์งบประมาณให้เขามากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
การพลิกดินของประเทศเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นไปจุดที่สองก็คือการโซนนิ่ง
ค่ะ
วันนี้เนี่ย การโซนนิ่งเนี่ยจะต้องสอดคล้องบนและล่าง ล่างคือต้องสอดคล้องกับ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและดิน
อา
นะคะ
ค่ะ
คือจะโซนนิ่งอะไรเช่นพื้นที่นี้ควรจะเพาะปลูกอะไร
อืม
ถ้าเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากจะต้องไปโซนนิ่งให้อยู่ในเขตชลประทาน
ชลประทาน
แล้วก็ต้องมีบนด้วย
ค่ะ
ก็คือดูเรื่องตลาดและราคา
อ๋อ
ไอ้สินค้าที่ ปลูกกันมาปลูกกันมาเรื่อยๆแต่ราคาเนี่ยจิ๊บจ้อยเหลือเกินเราเลิกปลูกได้ละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่คุ้มหรอกอย่าไปปลูกเลยพี่ยกตัวอย่างลำไย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลำไยนี่ชัดเจนนะคะผลิตได้ล้นความต้องการ
ค่ะ ทุกปีเลยค่ะ
ทุกปี
ใช่
ทุกปีแล้วก็ถึงเวลาก็เหลือแทนที่จะได้โลละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
ค่ะ
เกษตรกรก็จะได้ห้าบาทเจ็ดบาทนะคะแล้วก็ต้องปลูกกันทุกปีเพราะปลูกกันมาแบบนี้
ค่ะ แล้วทั้งปีเนี่ยผลผลิตเก็บได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
นะคะ ทั้งๆที่เดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องต่อไป
ค่ะ
ลำไยเนี่ยสามารถทำให้ เก็บได้แตกต่างกันทั้งปีเราสามารถมีลำไยเป็นผลไม้ที่มีความพิเศษ
ค่ะ
คือสามารถที่จะบังคับให้ออกลูกได้แตกต่างกันทั้งปีคือเขาออกลูกได้ปีละครั้ง
ใช่ค่ะ
แต่เราอาจจะให้พื้นที่ตรงนี้เหลือเวลากับอีกพื้นที่หนึ่งลำไยจะถ้าทำแบบนี้เนี่ยแล้วทำได้ง่ายๆด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปเนี่ยนะ
ให้เหลื่อมเวลากัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาลำไยจะไม่ห้าไม่ใช่ห้าบาทเจ็ดบาทมันจะสามสิบบาทตลอดปีนะคะมันทำได้
ค่ะอันนี้หมายถึงราคาที่ชาวสวนได้อืม
ใช่มันจะทำได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราพูดกันต่อไปแต่นี่เรามาดูโซนนิ่ง
ค่ะ ค่ะ
นั้นโซนนิ่งต้องมองล่างและมองบนมองล่างก็คือมองตัวทรัพยากรน้ำและก็ดินที่เหมาะสม
ค่ะ อ่า พื้นที่ชลประทานนะคะค่ะ
ถูกนะคะ แล้วก็ไปมองบนคือราคาและตลาดคือ demand
ค่ะ ค่ะ
คือดู demand จะโซนนิ่งอะไรเนี่ยจะต้องดู demand อย่างเช่นพื้นที่การเพาะปลูกลำไยถามว่าเกษตรกรเขาคงเขาก็รักต้นลำไยนะแต่ว่าถ้าเขาต้องขาดทุนทุกปีทุกปีแล้วก็ต้องไปรอเงินชดเชยเงินช่วยเหลือเงินประกันเงิน
ค่ะ มันไม่คุ้มกัน
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นความทุกข์ของเขานะถ้าเขาสามารถได้รับการแนะนำและการช่วยเหลือให้เขาไปปลูกอย่างอื่นแล้วเขามีรายได้ที่ดีได้ตลอดปีเนี่ยแล้วก็ทุกปีเนี่ยทำไมเขาจะไม่เอาแต่เขาขาดตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นั้นพื้นที่วันนี้อย่างลำไยเนี่ยมีมากเกินไป
ค่ะ
demand มีมีมีน้อยอ่า
มีจำกัด
supply มีมากกว่า
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องลดพื้นที่การปลูกตรงนี้และมีพืชอื่นที่ทำรายได้ให้เขาดีกว่าถูกไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เขาถึงจะไปได้นะคะต้องดูตามการตลาดเพราะเกษตรกรไทยไม่รู้ว่าตลาดอยู่ไหนตลาดต้องการอะไรไม่สามารถกำหนดราคาได้นี่คือไม่ใช่ความผิดของเกษตรกรไม่ใช่ความโง่ของเกษตรกร
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คือการขาดโอกาสของเกษตรกร
อืม
เกษตรกรไทยไม่โง่
ค่ะ
ถ้าเขามีโอกาสนี่เรามาดูแล้วเอาละเราเริ่มจากยุทธศาสตร์แรกคือการปรับโครงสร้างการผลิตเริ่มจากดินจากน้ำเริ่มจากโซนนิ่ง
ค่ะโซนนิ่ง
แล้วจากโซนนิ่งแล้วเนี่ยพื้นที่นี้ควรจะดูละทั้งสลตะทั้งหลายทั้งปวงควรจะปลูกพืชชนิดนี้
ค่ะ
เราจะดูย่อยลงไปในพื้นที่อีก
ค่ะ
นะคะคือการจัดคลัสเตอร์ในพื้นที่การนำเสนอให้มีคลัสเตอร์คือผลดีอย่างเห็นชัดเลยเช่นพี่มีห้าไร่นะน้องนัทมีสิบห้าไร่
ค่ะ
น้องอีกคนนึงมียี่สิบห้าไร่อีกคนนึงมีสิบห้าไร่อะไรก็แล้วแต่เรารวมกันเป็นคลัสเตอร์หนึ่งคลัสเตอร์หนึ่งสักสองร้อยไร่สามร้อยไร่กี่รายเองไม่กี่ราย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วเราก็ลงทุนโดยรัฐเนี่ยจะต้องให้การเข้าถึงแหล่งทุนที่เป็นธรรมไม่ใช่ไปกู้นอกระบบก็เลยกลายเสียดอกเบี้ยยี่สิบร้อยละยี่สิบกว่าต่อปีเนี่ยก็ไม่ต้องละ
อืม ค่ะ โหดอกเบี้ยโหด ค่ะ
รัฐเนี่ยรัฐต้องมีระบบที่เข้าไปรัฐมี
ธกส
ทั้งชายมีทั้งสหกรณ์การเกษตรที่จะเข้าไปช่วยสร้างสหกรณ์ที่เข้มแข็งให้เขาได้และให้เขาบริหารจัดการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทรัพยากรเมื่อเป็นคลัสเตอร์ตรงนี้เขาซื้อเครื่องจักรเครื่องกลที่มีประสิทธิภาพที่จะลดต้นทุนการผลิตเขาได้เขาใช้ร่วมกันใครใช้ก็จ่ายค่าค่าใช้
ค่ะ เหมือนค่าค่าใช้ค่าเช่าไป
อ่าค่าใช้ค่าซึ่งแต่อยู่ในราคาที่ถูกเป็นธรรมเขาลดต้นทุนการผลิตเขาได้เขามี
ค่ะ ค่ะ
asset มีสินทรัพย์เข้าตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
และยามที่เขาไม่ได้ใช้ก็สามารถไปสร้างรายได้ให้คนอื่นเช่าต่อได้อีก ถูกไหม
ค่ะ
ในคลัสเตอร์เนี่ยคลัสไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องมือเครื่องจักรครบ ทั้งหมดในหนึ่งคลัสเตอร์
ค่ะ
คลัสเตอร์ที่ติดกัน คนนี้มี
มาสลับกันได้
ใช่มีเครื่องจักรแบบนี้ อีกคลัสเตอร์หนึ่งก็ซื้อเครื่องจักรอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สลับกันใช้
อืม
จ่ายค่าตอบแทนกันไปในราคาที่เป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีคุณภาพมากขึ้น อันนี้เราพูดถึงการจัดการทรัพยากรจบละใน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 กลุ่มแรก
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สองเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มของการจัดการ ปัจจัยในการผลิต
อ๋อค่ะ
ก็คือปุ๋ย
ค่ะ
ยาฆ่าแมลง
ค่ะ
อย่างที่บอกเราเป็นประเทศที่ใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลง
ค่ะ
มากที่สุดและแพงที่สุดในโลก
ค่ะอืม
วันนี้เราต้องส่งเสริมในเรื่องของการการใช้พวกชีวภาพให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นยา
เกษตรอินทรีย์ไหมคะคุณหญิง
ถูกต้องนะคะ แล้วทำได้ไม่ยาก
ค่ะ
แล้วก็จะทำได้ด้วยการอย่างนี้แหละ มันก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องคลัสเตอร์
ค่ะ
เราสามารถที่จะมีโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งถูกมาก ดังนั้นอันนี้เนี่ยมันขาดคือการพัฒนาองค์ความรู้ แล้วก็การเผยแพร่และการช่วยให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึง การทำ เกิดการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เหล่านี้ได้ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของปุ๋ยทั้งเรื่องของยาเนี่ยเราจะต้องจริงจัง ดิฉันขอกราบขอบพระคุณและกราบอนุโมทนากับพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้ร่วมใจกันบูรณะสถานที่ประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาล จนบัดนี้นะคะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถานได้เสร็จสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะมีสถานที่ที่สะดวกสบายเพื่อที่จะรองรับพุทธศาสนิกชนได้เข้าไปกราบและระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติธรรมลุมพินีสถานจะไม่ได้รับการพัฒนาเลยหากปราศจากแรงศรัทธาของทุกๆท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนาและพลังของความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอพระพุทธคุณได้โปรดคุ้มครองทุกๆท่านนะคะให้มีความสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในทางโลกและทางธรรมตลอดไปค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราเห็นภาพรวมกันแบบชัดเจนแล้วนะคะว่าการปรับโครงสร้างทางการผลิตนั้นจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของอะไรบ้างคราวนี้มายุทธศาสตร์ที่สองบ้างค่ะเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างการเกษตรและสถาบันการเกษตรนั่นเองค่ะคุณหญิงคะอยากจะถามแบบนี้ดิฉันจำได้ คุณธนินท์ เจียรวนนท์เคยพูดเอาไว้นะคะบอกว่าอยากจะเห็นชาวนาไทยเนี่ยเป็นชาวนามืออาชีพไม่ใช่ว่ามีอาชีพเป็นชาวนาเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างเกษตรอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้ชาวนาของเราเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพของเขาแล้วเขาเป็นมืออาชีพจริงๆอะคะคุณหญิง
ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะกับคำพูดของคุณธนินเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
วันนี้เนี่ย มีคำเดียวเท่านั้นเองที่ เป็น key success คือโอกาส
โอกาส
ใช่เกษตรกรขาดโอกาส ขาดโอกาสที่จะได้รับความรู้
ค่ะ
ขาดโอกาสที่จะได้รู้เทคโนโลยีขาดโอกาสที่จะรู้ตลาดขาดโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งทุน
ค่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ยทั้งหมดคือโอกาสคำเดียว
แต่มันเยอะมาก
ที่เกษตรกรไม่ยากนะคะมันไม่ยากถ้าถ้าเราจะทำกันจริงๆนั้นเราต้องพัฒนาให้เกษตรกรเราเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
smart farmer
อ่า
ต้องเป็น smart farmer ให้ได้นะคะอันนี้คือยุทธศาสตร์ที่ดิฉันได้ทำแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์กลุ่มที่สองก็คือยกระดับคุณภาพของตัวเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อให้มีเป้าหมายคือหนึ่งเกษตรกรมีความรู้
ค่ะ
สามารถนำความรู้ไปใช้ในการผลิตของตนเองได้ ตั้งแต่การผลิตจนไปถึงครบ value chain ก็คือไปถึงเรื่องของการตลาดได้นะคะ
ค่ะ
สอง นะคะก็คือในเรื่องของยกระดับเรื่องอะไรยกระดับเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุน
อืมค่ะ
นะคะ ที่เป็นธรรม
ค่ะ
นะคะมีความรู้แล้วเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรมนะคะอันที่สามก็คือเข้าถึง
ค่ะ
แหล่งของตลาด
ค่ะ
นะคะวันนี้เนี่ย คุณณัชรีคะ เราไปต่างจังหวัดเนี่ยไปดูเหอะคนที่อยู่ในภาคเกษตรเนี่ยแก่ทั้งนั้น
ค่ะ
เอาละร้อยละร้อยละแปดเก้าสิบแก่
ใช่ค่ะ ก็เขาบอกว่าเยาวชน
คนหนุ่มคนสาวมีไหมมีแต่น้อยมาก
ใช่ค่ะเขาบอกว่าไม่อยากจะเป็นเกษตรกรนะคะคุณหญิงเพราะไม่รวย
ก็ใช่ไงเราก็ต้องเห็นใจเป็นเกษตรกรและจนใครอยากเป็นนะคะวัน่นี้เนี่ยเราต้องสร้างให้เห็นว่า
ค่ะ ใช
คนที่เป็นเกษตรกรแล้วจะเหมือนเจ้าสัวธนินเอาไปกันไหมอยู่กันไหมอยู่
ค่ะ ไปค่ะ
ใช่ถูกไหมคะ
<laughs> ค่ะ
อ่าดังนั้นเนี่ย วันนี้เราต้องการให้ความรู้และก็สร้างนะคะ
ค่ะ
smart farmer นะคะในคนรุ่นใหม่ ถ้าความคิดที่พี่เคยนำเสนอที่ดิฉันเคยนำเสนอนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกตอนนั้นพอดีทำงานระยะเวลาการทำงานมันไม่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อกำลังเริ่มที่จะ ขอคุยกับสถาบันการศึกษา ก็คือวิทยาลัยราชภัฏซึ่งมีเกือบทุกจังหวัด ถ้าเราสร้างให้มหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะราชภัฏเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการผลิตบุคลากรทางด้านการเกษตรที่เป็น ผู้ที่มีความสามารถนะเป็น smart farmer นะ
ค่ะ
มันมีหลายสาขามากไม่ใช่ว่าสอนให้ทุกคนไปเป็นเกษตรกรทำไร่ไถนา
ค่ะ
แบบเดิมในอดีตภาพลักษณ์มันต้องเปลี่ยน
อืม ค่ะ
ต้องเป็น smart farmer คือถ้าถ้าเป็นสาขาของการผลิตเกษตร
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นสาขาของการผลิตเกษตรที่สอนในวิชาการผลิตที่นำเทคโนโลยีนำความรู้ที่ทันสมัยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ค่ะ
มาผลิตนะคะ
ค่ะ
งานเบาแรงงานเบาเงินมาก นะคะผลิตต้นทุนต่ำ
ค่ะ
ผลผลิตสูงคุณภาพดี
คุณภาพ อา
อ่าถูกไหม
ค่ะใช่
อ่าอันนี้คือในในในสายวิชาชีพของการผลิต
เป็นเกษตรอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการเกษตรเลย
ถูกนะคะ
ค่ะ
อันที่สอง การเกษตรก็ต้องการ marketing วันนี้เกษตรกรไทยเนี่ยจะแบบขายแบบผีถึงป่าช้าไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะเกษตรกรไทยต้องรู้จักว่าตลาดตัวเองอยู่ไหน
ค่ะ
ทำการตลาดเอง marketing ก็หนึ่งวิชาเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งวิชาเลยสมมติว่ามีพี่เป็นมีที่ดินที่จะทำนานะหรือว่าทำการเกษตรนะพี่มีลูกสี่คนพี่ส่งไปเรียนเกษตรทั้งสี่คนเลยแต่คนละแบบ
ค่ะ แต่แยกสาขากัน
ใช่ คนละสาขาคนหนึ่งไปเรียนการผลิตคนหนึ่งไปเรียน marketing
ค่ะ
นะไปเรียน marketing อีกคนหนึ่ง ก็ต้องมีสาขาวิชาชีพในเรื่องของการทำ value add ในเรื่องของการแปรรูปในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าแล้วอีกคนหนึ่งลูกอีกคนหนึ่งพี่จะส่งไปเรียนเรื่องของ
เพิ่มมูลค่า ค่ะ ค่ะ
การเงินด้านการเกษตร
ค่ะ
finance ของเกษตร financing ของการเกษตร
ค่ะ ใช่ เพราะส่วนใหญ่อะคุณหญิงเกษตรกรไทยยังไม่ค่อยจะมีการทำบัญชี
อ่า อ่า
ทำบัญชีไม่เป็น แล้วก็เงินในกระเป๋าเนี่ยบางทีมันปนกันไปหมดเลย
ในสมัยพี่อยู่เนี่ยพี่ถึงพยายามที่จะนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการที่พระราชทานมาให้เกษตรกรรู้จักการทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยไปทำมากที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาต้องรู้ว่า
ค่ะ
รายรับเขาเท่าไหร่รายจ่ายเขาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
คือหนึ่งในหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคือรู้ประมาณตนเองยังไม่รู้สถานะยังไม่สามารถเอ็กซเรย์ตัวเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าตัวเองเนี่ยมีเงินหรือว่ามีหนี้เท่าไหร่มีรายจ่ายรออยู่ข้างหน้าเท่าไหร่มีรายรับรออยู่ข้างหน้าเท่าไหร่มันจะไปวางแผนอะไรได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องมีทั้งหมดคือโดยรวมคือต้องเป็น
<chuckles> ค่ะ
smart farmer คือเรามี smart farmer แล้วมันควรจะต้องมี สถาบันเกษตรที่ที่เป็นที่พึ่งของเกษตรกรได้ก็คือสหกรณ์มันต้องมี smart co-op
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะอย่างที่เราพูดมาเรื่องการจัดคลัสเตอร์อย่างนี้การที่ให้ความรู้ของเกษตรอย่างนี้การที่จะไปแปรรูปแบบนี้การที่จะทำการตลาดแบบนี้กลไกที่จะทำให้สำเร็จทั้งหมดที่พูดนี้คือต้องมีสหกรณ์ที่ดี
ค่ะ เข้มแข็ง
ใช่ต้องเป็น smart co-op อย่างที่สามก็คือว่าเขาเราต้องให้เข้าถึงแหล่งเทคโนโลยีนะคะ
อืม
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกไร้พรมแดนเขาสามารถที่จะขายผ่านอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
ถ้าลึกคิดดูสิถ้าเราเป็นลูกชาวนา และเราไปเรียนแบบนี้มานะคะเราสามารถที่จะมาปรับวัตถุดิบที่เราผลิตนะคะโดยการเพิ่มมูลค่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะผ่านช่องทางในเรื่องของความรู้ที่เราได้มาผ่านระบบพวกออนไลน์ต่างๆนะคะแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่พอในในยุทธศาสตร์ข้อที่สองเนี่ยจะต้องสร้างให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการให้กู้เงินตั้งแต่การศึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
ของลูกหลานเกษตร ตั้งแต่เรื่องของการกู้เงินมาทำทุนให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้
อ๋อ
ธกสเนี่ยต้องชื่นชมเขาทำหน้าที่ได้ดีมาตลอด
ค่ะ
นะคะถ้าเราเสริมอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะเมื่อเขามีความรู้แล้วเขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้แล้วก็มีระบบจัดการพิเศษพวก
ค่ะ
เอส พี วี ต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยมันมีช่องทางเห็นแสงสว่าง
ค่ะ
และยิ่งถ้าได้เด็กรุ่นใหม่เข้าไปเราอย่าไปบอกว่าส่งเสริมให้เด็กกลับไปเป็นชาวนาเรากำลังส่งเสริมให้เด็กกลับไปเป็นเถ้าแก่น้อย
ค่ะ
นะคะใช้ทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เขาเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ทรัพย์สมบัติของชาติเนี่ยมาสร้างความสุขและความมั่งคั่งให้กับประเทศดิฉันขอกราบขอบพระคุณและกราบอนุโมทนากับพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้ร่วมใจกันบูรณะสถานที่ประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาลจนบัดนี้นะคะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถานได้เสร็จสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะมีสถานที่ที่สะดวกสบายเพื่อที่จะรองรับพุทธศาสนิกชนได้เข้าไปกราบและระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติธรรมลุมพินีสถานจะไม่ได้รับการพัฒนาเลยหากปราศจากแรงศรัทธาของทุกๆท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนาและพลังของความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอพระพุทธคุณได้โปรดคุ้มครองทุกๆท่านนะคะให้มีความสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในทางโลกและทางธรรมตลอดไปค่ะ
แล้วนอกเหนือจาก Smart Farmer Smart Co-op เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกัน Smart Officer ล่ะคะคุณหญิง
อันนั้นเป็นยุทธศาสตร์ที่สาม
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่สามเนี่ยเราต้องมาปรับเปลี่ยนทัศนคติและวิธีการทำงานของกระทรวงทบวงกรมและหน่วยงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเกษตร
ค่ะ
แล้วก็ข้าราชการกระทรวงเกษตรในฐานะที่เคยอยู่ด้วยกันมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเขาก็มีความสามารถและก็มีใจด้วย แต่ การลีดด้วยนโยบายการนำด้วยนโยบายที่ชัดเจน และการให้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องปฏิรูปตัว องค์กรต่างๆของเกษตรด้วยของหน่วยงานทางการเกษตรบางอย่างทับซ้อนกันเราอาจจะต้องเปลี่ยนแท่งเลย
ค่ะ อืม
แทนที่จะกรมหนึ่งทำทุกอย่างมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะ
รายละเอียดในแท่งที่เป็นหน้าที่เพื่อที่จะโฟกัสลงไปในจุดต่างๆได้
ค่ะ ใครจะเป็นคนทำให้ชัดเจนคะคุณหญิง
ซึ่งอันนี้ไม่ยาก เออจริงๆไม่ยากเขาก็มีการวิเคราะห์แล้วก็จริงๆในสมัยที่ พี่ทำงานอยู่เนี่ย
ค่ะ
ได้มีการระดมสมองแล้วก็ทำแท่งต่างๆไว้ละแต่เหมือนกับว่าพอหลังจากการปฏิวัติแล้วเนี่ยก็ยังยังไม่ได้กลับไปหยิบชิ้นงานนั้นกลับมาทำจริงๆก็ไม่ได้เป็นการผ่าตัดอะไรมากมายแต่ว่าเป็นการใส่ภารกิจที่ชัดเจนและใส่เครื่องไม้เครื่องมือที่ชัดเจนแล้วก็มีตัวชี้วัดที่จะวัดว่าเขารับผิดชอบตรงนี้มี
ค่ะ ค่ะ
เค พี ไอ ที่ชัดเจนว่าเขาจะเดินยังไงนะคะแล้วผลเป็นยังไงในการที่จะประเมินผลอันนี้ไม่ยากต้องต้องทำได้นะคะ
ค่ะ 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 อยู่ที่ว่าจะเปิดใจ
ใช่
ในการรับฟังและเปิดใจในการนำเอา เอ่อ ยุทธศาสตร์ไปสู่การปฏิบัติกันได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือพอเดินมาถึงตอนนี้เนี่ยชัดเจนมากค่ะคุณหญิง
ใช่
สำหรับแผนยุทธศาสตร์ที่เริ่มกันตั้งแต่เรื่องของการ เอ่อ ปรับโครงสร้างของการผลิตนะคะ
การผลิต
แล้วก็มาเริ่มต้นในเรื่องของปรับโครงสร้างทางการเกษตรและสถาบันการเกษตร
บุคลากร ตัวบุคลากรตัวชาวนา
อ่ารวมถึงนี่แหละ โครงสร้างที่สามยุทธศาสตร์ที่สาม
ของระบบราชการที่จะต้องเข้าไปช่วยเขา
ค่ะ คุยกันมาถึงขนาดนี้แล้วจริงๆเหลือยุทธศาสตร์อีกสองเรื่องสองด้าน แต่ว่าเป็นเรื่องของการ เอ่อ เพิ่มมูลค่า แล้วก็เป็นการพัฒนา
ตลาด
ตลาด เพราะฉะนั้นสองตอนข้างหน้าสองยุทธศาสตร์ข้างหน้าดิฉันอยากจะให้คุณหญิงพาไป ดูในสถานที่จริงเลย ว่าในแต่ละจุดเนี่ยเขามีการพัฒนาการผลิตอย่างไรบ้างนะคะ เอ่อ พัฒนาเพื่อที่จะให้มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้าง และพัฒนาเพื่อที่จะให้การตลาดดีขึ้น อย่างที่บอกไว้ตลาดทั่วโลกต้องเป็นตลาดของเราแล้ว
ใช่
ตลาดของไทยแล้ว
เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลกรออาหารไทยอยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตต่ออีกในตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมเองอย่าลืมนะคะ คือเท่าที่ฟังเนี่ยยุทธศาสตร์ที่มีทั้งหมดที่คุณหญิงสุดารัตน์เล่าให้เราฟังนี้ เป็นยุทธศาสตร์ที่ สามารถทำได้ค่ะ มันทำให้เรามีทางรอด มันทำให้เรามีทางรุ่ง แล้วเราจะเป็นประเทศที่มีความมั่นคง มีความมั่งคั่งทางด้านอาหาร อยากจะให้เปิดใจรับฟัง และมีการนำเอายุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ไปปฏิบัติด้วย วันนี้หมดเวลาของรายการ RESET แล้วนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์ ดิฉันณัชชารีต้องลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ